ก็ช่วงหลังๆก็คนก็จะเริ่มหันมาทบทวนตัวเองแล้วเวลาจะทำบุญนะด้วยข่าวพระข่าววัดเนี่ยแหละค่ะ จริงๆวัดไม่ได้ผิดหรอกผิดที่บุคคลนะคะธรรมะก็ยังคงสูงส่งอยู่วันยังค่ำความศรัทธาถ้าหลั่งไหลไปที่ธรรมะได้หลังจากข่าวเฉาเหล่านี้มันก็จะทำให้พระธรรมแข็งแกร่งขึ้นและคนจะเข้าใจธรรมะมากขึ้นนะคะส่วนตัวบุคคลไม่ว่าจะเป็นทิดจอร์จนะคะหรือว่าหมอบีเองเข้าสู่กระบวนการไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ในห้องขังไปนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนร่วมขบวนการค่ะเขาเรียกว่าแถว2แถว3อ่ะตอนนี้ก็เริ่มมีแบบเปิดเผยรายชื่อกันออกมาพอสมควรแล้วนะคะแต่บิ๊กเต่าบอกอย่างนี้ค่ะยังให้โอกาสคนที่รับเงินไปหรือว่าไปซื้อของอะไรโดยใช้เงินบริจาคเหล่านี้เปิดโอกาสนะแสดงความบริสุทธิ์ใจเอามาคืน
นะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้อดีตมหาสมปองเนี่ยนะรีบออกมาพูดเลยบอกว่าเคยยืมเงินไปเท่าไหร่13 ล้านใช่ป่ะ
13 14 ล้านได้เนาะ
แต่ก็คืนไปแล้วบางส่วนนะ
5 ล้าน 5 เป็นหนึ่งคนที่มีอักษรย่อก่อนหน้านี้
นะ ก็รีบออกมาพูดเลย
ใช
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการ
่ใช่ ก็ต้องบอกว่า
บังคับใช้กฎหมาย
รายชื่อแต่ละรายชื่อที่ปรากฏออกมาแล้วนะคะอาจจะยังไม่แพร่หลายก็ตามแต่ว่าก็น่าตกใจพอสมควรนะคะ
มันมีคดีฟอกเงินด้วยนะครับ แล้วมันมีคดี ยักยอกทรัพย์ด้วยนะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
แต่ก็ไม่ได้เกินคาดเดา
ถ้าไม่งั้นท่านจะตกเป็นผู้สนับสนุน
คุณผู้ชมคะก็เป็นการรวบรวมหลักฐานจากการทำงานของทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะ
ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ขอความร่วมมือนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ยังไงก็ตามคนที่เกี่ยวข้องมีมากมายนะคะอย่างที่ดินหลายพันไร่เงินสดแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เยอะมาก
วงเงินที่ ความเสียหายหลายพันล้านเกือบหมื่นล้านนะครับ
มูลค่าตอนนี้นะบิ๊กเต่าบอกว่าอาจจะเพิ่มขึ้นถึงหมื่นล้านแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น เราตรวจสอบ ปปงเนี่ยได้ตรวจสอบเส้นเงินสัมพันธ์แล้ว
หมื่นล้านละ
โอ้เยอะมาก
เยอะมากจริง
พบมีความเกี่ยวข้อง
ก็เดี๋ยวจะเรียกคนเกี่ยวข้องสอบปากคำ
30 คนบวกลบ
และทรัพย์สินทั้งหมดย้ำอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเงินสดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
นี่ครับข้อมูลเบื้องต้น นะครับพบเงินหมุนเวียนจำนวน 2-3 พันล้าน
มีหลักฐานหมดแล้วนะว่าไปถึงมือใครบ้าง
นะครับ 2-3 พันล้านเนี่ยยังไม่เกี่ยวกับเงิน
จะมีเจตนาไม่มีเจตนามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
สดเงินอะไรต่างๆที่นอกเหนือบัญชี แล้วก็เงินบางส่วนที่ยังไม่
โทรไปต้องรับ <laughs> ตำรวจโทรหาต้องเข้ามาพบ
ปปงไม่สามารถตรวจได้อีกจำนวนมาก
นะคะถ้าไม่ได้มีเจตนาในการครอบครองที่ดินหรือว่าทรัพย์สินต่างๆก็ต้องเอามาคืน
มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2ตัว 2 เท่าตัวหรือ3 เท่าตัว
มามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบขยายผลกันต่อไป
นะครับเพราะฉะนั้น เตือนไปยัง
เพราะเอาจริงเงินหลั่งไหลเข้ามาในวัดพระบาทน้ำพุเยอะมากจากแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนฟังดูค่ะ
คนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ให้รีบมาพบพนักงานสอบสวน ให้มาให้การข้อมูลก่อนที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการ ให้มาให้การข้อมูลก่อนที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการ บังคับใช้กฎหมาย มันมีคดีฟอกเงินด้วยนะครับ แล้วมันมีคดียักยอกทรัพย์ด้วยนะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ถ้าไม่งั้นท่านจะตกเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ วงเงินที่ความเสียหายหลายพันล้านเกือบหมื่นล้านนะครับ เพราะฉะนั้น เราตรวจสอบปปงเนี่ยได้ตรวจสอบเส้นเงินสัมพันธ์แล้ว พบมีความเกี่ยวข้อง30 คนบวกลบนี่แค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ พบเงินหมุนเวียนจำนวน 2-3 พันล้านนะครับ 2-3 พันล้านเนี่ยยังไม่เกี่ยวกับเงินสดเงินอะไรต่างๆที่นอกเหนือบัญชี แล้วก็เงินบางส่วนที่ยังไม่ปปงไม่สามารถตรวจได้อีกจำนวนมาก มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก2ตัว2เท่าตัวหรือ3เท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้น เตือนไปยัง คนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ให้รีบมาพบพนักงานสอบสวน
บิ๊กเต่าพูดถึงว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้ถือครองทรัพย์สินของวัดมาให้การกับตำรวจเลยนะ ก็ยังไม่ขีดเส้นหรอกว่า deadline วันไหนนะคะ แต่ต้องให้การกับตำรวจ เพราะถ้าไม่มาออกหมายเรียกแน่นอนละค่ะรายชื่อมีหมดแล้ว ซึ่งการแก้ไขปัญหาส่งเจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็คงอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนองค์กรช่วยกันขับเคลื่อน ต้องแยกพระดีแยกพระไม่ดีออกจากกัน รวมถึงสร้างระบบป้องกันการตรวจสอบการโกงด้วยนะคะ ตัดภาพไปดูพระพยอมกันนิดนึงค่ะ เมื่อวานมีคนแชร์พระพยอมคอมเมนต์เรื่องนี้เหมือนกันหลังจากเงียบไปนะคะ ก็บอกว่ารู้เรื่องอลงกตการละครมา3 ปีแล้วทุกคน
โอ้โห นานมากแล้วนะ
ใช่ พอๆกับเรื่องที่หมอปลาออกมาพูดแหละค่ะว่ารู้มานานแล้ว3 ปี
อืม
คือพระพยอมก็รู้จากหมอปลาเนี่ยแหละ แต่รอบนั้นนะพระพยอมก็เหมือนกับบอกว่าหมอปลาทำถูกแล้วที่ไม่ออกมาพูดเพราะทัวร์ลงแน่ๆ เพราะตอนนั้นนะแรงศรัทธาอดีตพระอลงกตเยอะมากๆเลย หมอปลาจะอยู่ยาก และในรอบ10 ปี 20 ปีมานี้ คือไม่ว่าจะมีพระเฉาองค์อื่นที่ทำเสียหาย จะกี่องค์ก็แล้วแต่เลยจริง ๆ พระที่เป็นคนเรียกรูปเนาะ
อืม
จะกี่รูปก็แล้วแต่ที่เสียหายกันไปอ่ะไม่เท่ากับอดีตพระอลงกตรูปเดียวเลยนะ เพราะว่าสะเทือนทั้งวงการจริงๆ เนื่องจากว่าแรงศรัทธาคนศรัทธาทั้งประเทศ แล้วก็เหมือนชื่อก็ดังไปถึงต่างประเทศด้วยไง ฟังดูนะคะ
ที่จริงเรื่องนี้อาตมา ได้ยินข่าวแว่วมามีคนมากระซิบบอก เมื่อ3 ปีที่แล้ว หมอปลา มาบอก แต่หมอปลาก็ฉลาด ไม่เปิดประเด็นตอนที่รู้ตอนนั้นเพราะตอนนั้นเขาบารมีแน่นปึกอะ ชื่อเสียงกำลังดีบารมีกำลังมา ถ้าไปเปิดตอนนั้นหมอปลาก็คงจะอยู่ยาก เอาละในรอบ10 ปี 20 ปีเนี่ย พระองค์อื่นทำเสีย10 องค์ก็ไม่เท่าองค์นี้องค์เดียว ไม่เท่าคนนี้คนเดียว เพราะคนเดียวเนี่ยทำให้ กระเทือนศรัทธามาก ที่จริงเรื่องนี้อาตมา
ก็สุดท้ายไม่มีอะไรเกินพระธรรมคำสอนนะคะ ความโลภเป็นอันตรายต่อการกระทำทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ พระพยอมก็เหมือนกับบอกว่าถ้าไม่โลภเกินไปไม่บิณฑบาตจนถึงเย็นจนค่ำไม่แสวงหา
ไม่เปิดประเด็นตอนที่
รายได้ที่มาจากแรงบุญของประชาชนนะคะ เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้
ชื่อเสียงกำลังดีบารมีกำลังมา
คือ รับบริจาคได้เพียงแต่ว่าเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็ตรงวัตถุประสงค์มากที่สุดนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ไง
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ก็เลยโดนหนักเลยทีนี้ครับ
มากๆ
คุณผู้ชม